แพนมีข่าวดีมาบอกค่ะ กรมทางหลวงเปิดทดลองวิ่งฟรีทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 ช่วงหินกองถึงนครราชสีมา เริ่มเปิดใช้ 11 เมษายนนี้ค่ะ กรมทางหลวงแจ้งให้ประชาชนที่กำลังวางแผนเดินทางกลับบ้านหรือไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ทราบว่าได้เปิดให้ทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 หรือ M6 สายบางปะอินถึงนครราชสีมา ช่วงหินกองปากช่องถึงนครราชสีมา แบบวิ่งฟรีต่อเนื่องเพื่ออำนวยความสะดวกและเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยเปิดให้วิ่งฟรีตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนนี้เวลา 00.01 น.ถึงวันที่ 17 เมษายน เวลา 24 น.ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งขาไปและขากลับรวมระยะทาง 163 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งจะเป็นเส้นทาง M6 ช่วงหินกองถึงปากช่อง เพื่อบริหารจัดการเบี่ยงทิศทางการจราจร และเตรียมความพร้อมในวันที่ 14 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 00.01 น.ถึง 6 น.และพร้อมเปิดให้วิ่งขาเข้ากรุงเทพตั้งแต่ปากช่องถึงหินกองในเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พร้อมขอความร่วมมือผู้ใช้ทางให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และสังเกตป้ายเตือนและป้ายแนะนำต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ